ตัวนี้จะเป็นท่อ1นิ้วตัวนี้จะเป็น คออุดนะครับ คออุด1นิ้วนะครับสามารถถอดออกได้เดี๋ยวผมจะถอดให้พี่น้องเบิ่งครับนะครับถอดระบายน้ำได้ครับนี่ นะครับสามารถถอดระบายน้ำได้ปิดกับปิดได้นะครับใส่กรณีที่ฝนตกหรือหยังนะครับหรือน้ำมันเกินจังสีเท่ากับระบายน้ำได้ครับหลังจากเขาเจริญเติบโตปุ๋ยมันอาจสิจืดเกินไปหรือนี่เกินไปครับเฮาก็เอาโจกนะครับตักขี้งัวที่ผสมน้ำนะครับเอามาเทลงนะครับก็ตัวนี้ผมบ่ได้ใส่ดินลงไปครับ ผมใส่ฝุ่นเลยเป็นฝุ่นขี้งัวเป็นปุ๋ยขี้งัว สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่ผมครับต้นทุ่งกุลาครับอยู่ที่ทุ่งกุลา channel นะครับบ้านจานตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดมื้อนี้สิมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการปลูกแหนแดงเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับก่อนที่เฮาสิไปปลูกแหนแดงนะครับเฮาสิมาหูจักแหนแดงก่อนนะครับสำหรับแหนแดงนะครับภาษาอังกฤษเพิ่นเอิ้นว่าอะซอลล่านะครับจัดเป็นพืชน้ำขนาดเล็กอยู่ในตระกูลเฟิร์นชนิดลอยน้ำมีขนาดเล็กเจริญเติบโตลอยอยู่บนผิวน้ำในเขตร้อนและเขตอบอุ่นสำหรับประเทศไทยนะครับพบได้ทั่วไปตามคูคลองหนองบึงและที่น้ำขังตามธรรมชาติต้นแหนแดงครับพี่น้องครับประกอบด้วยส่วนต่างๆคือลำต้นรากและก็ใบแหนแดงมีกิ่งแยกจากลำต้นใบของแหนแดงเกิดตามกิ่งเลี่ยงสลับกันไปใบแบ่งออกเป็น2ส่วนคือใบบนและใบล่างมีขนาดใกล้เคียงกันใบบนมีคลอโรฟิลเป็นองค์ประกอบมากกว่าใบล่างจึงมีสีเขียวเข้มกว่า ที่กาบใบบนด้านล่างมีโพรงใบและมีสาลายสีเขียวแกมน้ำเงิน อาศัยอยู่แบบพึ่งผ้าอาศัยซึ่งกันและกันสาลายสีเขียวแกมน้ำเงินนี่สามารถตึงก๊าซไนโตรเจนจากอากาศและเปลี่ยนเป็นสารประกอบในรูปแบบของแอมโมเนียมให้แหนแดงเอาไปใส่ประโยชน์ได้ในอัตรา 200 ถึง 600 กรัมต่อไร่ต่อวันนะครับแหนแดงจึงเปรียบเสมือนโรงงานผลิตปุ๋ยไนโตรเจนทางชีวภาพโดยผ่านกระบวนการตรึงไนโตรเจนจากรากของสาลายสีเขียวแกมน้ำเงินซึ่งอาศัยอยู่ในโพรงใบของแหนแดง ครับพี่น้องครับสำหรับแหนแดงนะครับทั่วโลกสิพบอยู่ด้วยกัน7ชนิดนะครับ แต่ว่าในประเทศไทยนี่สิมีแหนแดงอยู่2สายพันธุ์คืออาซอนลาพินนาตานะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีถิ่นกำเนิดกระจายอยู่ในบริเวณกว้างของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับจีนอินเดียและออสเตรเลียซึ่งเป็นสายพันธุ์ท้องถิ่นที่แพร่กระจายอยู่ตามแหล่งน้ำธรรมชาติ แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งครับที่ผมสีเว้าถึงนะครับก็คือสายพันธุ์อาซอลาไมโครฟิลลานะครับซึ่งมีถิ่นกำเนิดเดิมนั้นอยู่แถวเขตร้อนของอเมริกานะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตรนำเข้ามาเพื่อคัดเลือกและปรับปรุงจนได้แหนแดงพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่นะครับมีการเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วโดยกรมวิชาการเกษตรได้เริ่มทำการวิจัยค้นคว้าเรื่องแหนแดงตั้งแต่ปี 2520 และได้มีการเก็บรักษาพันธุ์อย่างต่อเนื่อง ครับพี่น้องครับสำหรับการปลูกนะครับก็สิมีอยู่2วิธีด้วยกันนะครับก็คือวิธีแรกสิเป็นการปลูกใน ภาชนะนะครับบ่ว่าสิเป็นในวงบอในกะละมังในถังน้ำหรือในหยังก็ตามสามารถปลูกได้นะครับแหนแดงปลูกบ่ยากครับพี่น้องครับสำหรับตัวนี้ผมสาธิตในการปลูกในวงบอครับ วงบอกะบอตัวนี้ของผมสิเป็นบอ80เส้นครับพี่น้องบอ80เส้น ผมใส่ดินเข้าไปอยู่ประมาณ5เส้นนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ ใส่ดินลงไปร่องพื้นไปประมาณ5เส้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปประมาณคืบหนึ่งนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับใส่น้ำลงไปประมาณ10 ถึง 15 เซนสำหรับบอสำนีผมใส่ ขี้งัวลงไป2กำมือครับ2กำมือใส่ลงไปนะครับปกติเนี่ยเขาสิเปิดน้ำใส่แล้วเขาสิทิ่มไว้ขึ้นหนึ่งแต่ว่าผมเปิดเลยผมก็ใส่เลยนะครับบ่อนี่ครับพี่น้องครับผมบ่ได้ใส่หลายครับเนี่ยผมใส่ประมาณซ้ำนี่นะครับ ตอนที่ผมปลูกผมใส่ลงซ้ำนี่ครับ พอใส่ลงไปปั๊บ นะครับหากเขาสิบ่ลงเข้ากับตบเบาๆนะครับนี่ตบให้หากเขาลงนะครับ ให้หากเขาลงตบลงไปนะครับ อาทิตย์กลัวๆครับพี่น้องเขาสิเริ่มแพร่เต็มจังซี่แหละครับ อันนี้อาทิตย์กลัวๆบัดนี้เขาก็สามารถตักไปใส่งานได้เลยครับเพิ่มเติมหน่อยนึงครับพี่น้องครับมาเบิ่งหมองนี้ครับในส่วนของ หมองระบายน้ำครับตัวนี้จะเป็นท่อ1นิ้วนะครับตัวนี้จะเป็นท่อ1นิ้วตัวนี้จะเป็น ขออุดนะครับ ขออุด1นิ้วนะครับสามารถถอดออกได้เดี๋ยวผมติถอดให้พี่น้องเบิ่งครับนะครับถอดระบายน้ำได้ครับนี่ นะครับสามารถถอดระบายน้ำได้ปิดกับปิดได้นะครับใส่กรณีที่ฝนตกหรือหยังนะครับหรือน้ำมันเกินจังสีเข้ากับระบายน้ำได้ครับหลังจากเข้าปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับเข้าบ่แม่นว่าทิ่มตากแดดไว้จังซี่นะครับเนื่องจากว่าแหนแดงเขาจะเจริญเติบโตในพื้นที่ที่มีแสงแดด 50-70% ครับโตนี้ผมสิใส่สแลนครับการเฮ็ดการเกษตรอย่าไปเฮ็ดยากครับพี่น้องครับเฮ็ดง่ายๆครับผมเอาสแลน บ่ได้อันนี้นะครับผมคุ้มไว้จังซี่เลยครับนะครับ เอาคุ้มไว้จังซี่นะครับ นี่นะครับเอาสแลนคุ้มไว้จังซี่นะครับ ก็คุ้มไว้ง่ายๆหลังจากเขาจะเริ่มเติบโตปุ๋ยมันอาจสิจืดเกินไปหรือนี่เกินไปครับเฮาก็เอาโจกนะครับตักขี้งัวที่ผสมน้ำนะครับเอามาเทลงนะครับก็ง่ายๆครับสำหรับการปลูกในบ่อครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งการปลูกแบบบ่อขุดครับ ครับสำหรับการปลูกในบ่อแบบบ่อขุดนะครับพี่น้องครับ พี่น้องสามารถขุดเป็นบ่อก็ได้หรือว่าตีไม้ อ้อมแล้วก็เอาผ้าใบสีดำห้องก็ได้นะครับแต่ว่าของผมนี่ผมเฮ็ดเป็นบ่อขุดนะครับ ขนาดความกว้าง4เมตรความยาว20เมตรนะครับพี่น้องผมห้องด้วยผ้าใบสีดำแต่ว่าตัวนี้ผมปลูกแบบคนขี้ข้านได้ยังน้อยครับพี่น้องครับก็คือ ผมไม่ได้ใส่ดินครับ ย้อนว่าผมขี้ข้านผมเมื่อยเฮ็ดเกษตรผมคิดว่าเฮ็ดจะได้ก็ได้ให้มันสบายอย่างของแล้วก็เป็นการศึกษานำพี่น้องมีหยังเป็นข้อแลกเปลี่ยนกะแลกเปลี่ยนคอมเมนต์เข้ามาได้ ตัวนี้ผมบ่ได้ใส่ดินลงไปครับ ผมใส่ฝุ่นเลยเป็นฝุ่นขี้งัวเป็นปุ๋ยขี้งัวใส่ลงไปในนี่3 สอบครับพี่น้องใส่ลงไป3 สอบย้ายให้ทั่วครับ แล้วก็เปิดน้ำใส่น้ำนี่สิสูงประมาณ คืบหนึ่งนะครับหรือว่า10 ถึง 15 เส้นมองเลิกมองตื้นนะครับ ก็ใส่ลงไปเขาบอกว่าพักน้ำไว้คืนหนึ่งจังปลูก ผม <laughs> ขี้ข้านเลื่อนคู่อีกแล้วครับตัวนี้ผมปลูกเลยครับผมปลูก บ่อขนาด4 เมตรคูณ20 เมตรผมใส่แหนแดงลงไปทั้งหมด6 กิโลครับพี่น้อง ใส่ลงไป6 กิโล แหนแดง ขันเท่าปลูกเขาลงไปปั๊บเนื่องจากว่าเขาเป็นพืชมีลำต้นที่อ่อนนะครับพี่น้อง ขันเท่าปลูกแล้วปล่อยให้เขา ถึงลมพัดไปกองกันเลยดิ เขาสิเจริญเติบโตยากครับพี่น้องผมเอาท่อ PVC ครับเป็นท่อ PVC ขนาด4 เมตร มีขออุดซ้ายอุดขวานะครับแล้วก็ไปว่างลงไว้นะครับ เป็นล็อกเป็นล็อกล็อกหนึ่งกะ20เนาะหารด้วย3มันก็สิ6แน่7แน่นะครับกะเอาโลดบ่ต้องไปเฮ็ดยากนะครับเนื่องจากว่าแหนแดงนะครับเขาต้องการแสงแดด50 ถึง 70% ครับเพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับผมใส่สแลนครับพรางแสงครับเป็นสแลนพรางแสงเป็นสแลน 60% นะครับพรางแสงให้เขานะครับแปลงนี้นะครับที่พี่น้องเห็นอยู่นะครับปลูกประมาณอาทิตย์กว่าๆครับตอนนี้ผมก็เก็บขายได้แล้วครับก็ขายไปหลายกิโลแล้วนะครับพี่น้องอยากได้ก็ ทักเข้ามาติดต่อเข้ามาได้นะครับอยากได้พันธุ์ไปปลูกไปขยายก็ทักเข้ามาหาผมได้ทางเพจทุ่งกุลา channel นะครับการปลูกแหนแดงกับว่ายากครับกับปลูกประมาณนี้นะครับปลูกประมาณนี้แล้วก็ยามเฮาเอาแหนแดงขึ้นนะครับยามเฮาเอาแหนแดงขึ้นตักแหนแดงไปใส่งานไปให้สัตว์กินหรือว่าไปขายเฮาก็เติมปุ๋ยลงไปน้ำเด้อครับเติมเข้าไปเรื่อยๆ เติมตามปริมาณกะเอาเบิ่งอย่าให้มันเข้มหลายนะครับก็เติมทีละน้อยน้อยลงไปเอาขึ้นซ้ำใดก็เติมลงไปนะครับประมาณนี้นะครับปลูกบ่ยากเป็นพืชมหัศจรรย์คุณประโยชน์เนี่ยหลายสำหรับแหนแดงหลายแห้งครับ พี่น้องครับหลังจากหูจักวิธีการปลูกแหนแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเข้ามาเบิ่งประโยชน์ของแหนแดงครับ หนึ่งละครับสามารถทดแทนหรือลดการใส่ปุ๋ยไนโตรเจนลงได้2ครับพี่น้องเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้แก่ดิน เฮ็ดให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นปรับปรุงโครงสร้างดินดีขึ้นในระยะยาว3ครับใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์สำหรับพืชผักและไม้ผล เพิ่มทางเลือกสำหรับการผลิตพืชอินทรีย์4ครับพี่น้อง ซอยเพิ่มประสิทธิภาพการใส่ปุ๋ยเคมีลดการดูดตึงฟอสเฟตของดิน 5ใส่เป็นแหล่งโปรตีนสำหรับเลี้ยงสัตว์ เช่นปลาเป็ด เป็นต้นสำหรับผมใส่เลี้ยงหอยเชอรี่กับเลี้ยงไก่ไข่ 6มีต้นทุนการผลิตต่ำแหนแดงเติบโตและขยายพันธุ์ได้รวดเร็ว แม้เลี้ยงในดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ 7. ลดปริมาณวัชพืชในนาข้าวแหนแดงที่ขยายคลุมผิวน้ำสิเฮ็ดให้แสงแดดส่องบ่ผ่าน จึงซอยลดการเจริญเติบโตของวัชพืชจำพวกสาหร่ายลงได้ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงสิมีประโยชน์ต่อพี่น้องนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแหนแดงนะครับก็ inbox เข้ามา ทางเพจทุ่งกุลา channel นะครับหรือว่าโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่เบอร์ 065-4949189 สำหรับคลิปนี้ผมต้นทุ่งกุลาไปแล้วครับสวัสดีครับ